นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมพระวัดเส้าหลินเนี่ยมีวรยุทธ์จริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะวิจาก Channel Point View ค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครเป็นคนที่ชอบนิยายจีนกำลังภายใน หรือว่าดูซีรีส์ดูหนังจีนเยอะๆเนี่ยนะ น่าจะคุ้นกันดีกับชื่อวัดเส้าหลินนะคะ ในฐานะวัดที่เป็นแหล่งรวมสุดยอดวรยุทธ์แล้วก็จะมีศิษย์ของวัดเส้าหลินทั้งหลายเนี่ยออกมาท่องยุทธภพนะ ซึ่งเราก็จะเห็นเลยว่าเขามีวรยุทธ์ต่างๆ มากมาย มีคัมภีร์ร่างไขกระดูกคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น มีค่ายกลมนุษย์ทองคำเรียกได้ว่าเวลาตัวเอกของเราไปผจญภัยแล้วเจอพระวัดเส้าหลินเป็นแบบคนมาขวางเนี่ยทำงานลำบากมากจะต้องแก้ไขกันจะต้องแบบว่าดิวกันอะไรกันนะคะ ดังนั้นมันก็เลยชวนให้สงสัยค่ะว่า เอ๊ะทำไมคนถึงชอบเล่าว่าวัดเส้าหลินเนี่ยเป็นสุดยอดวิทยายุทธสุดยอดกำลังภายใน พระแล้วก็วัดในพุทธศาสนามาเกี่ยวข้องกับกำลังภายในได้ไงเกี่ยวกับวิทยายุทธเกี่ยวกับการต่อยตีได้ยังไงนะคะ วันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่เราพูดถึงวัดเส้าหลินเนี่ยเราจะคุ้นกันดีกับชื่อในภาษาจีนแต้จิ๋วใช่ไหมคะเหมือนกับนักเตะเซียวลิมยี่เซียวลิมยี่กับเส้าหลินเนี่ยคือวัดเดียวกันนะแต่ถ้าเราจะเรียกชื่อวัดนี้ในภาษาจีนกลางเนี่ยนะคะ วัดนี้มีชื่อว่าเช่าหลินซื่อค่ะ และวัดเช่าหลินซื่อหรือว่าวัดเส้าหลินเนี่ยนะคะเป็นวัดที่มีจริง ๆ ในประเทศจีนค่ะ ก็คือเป็นวัดทางพุทธศาสนามหายานนะคะ ที่ตั้งอยู่บนภูเขาซงซานและต้องบอกว่าประวัติความเป็นมาของวัดเนี่ยคือเก่าแก่มากนะทุกคนเพราะว่าบริเวณภูเขาซงซานเนี่ยเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจีนมาตั้งแต่สมัยก่อนที่จะมีพุทธศาสนาเข้ามาแล้วค่ะ และต้องบอกว่าความเป็นมาของวัดเส้าหลินเนี่ยนะคือเก่าแก่โบราณมาก เพราะว่าบริเวณภูเขาซงซานเนี่ยนะคะเป็นภูเขาที่ชาวจีนนะเขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นศูนย์กลางโลกศูนย์กลางจักรวาลตั้งแต่ตำนานสมัยจีนสร้างโลกอะสมัยผานกู่แบบผ่านโลกแยกฟ้าแยกดินอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วที่เนี่ยก็จะเป็นที่ที่มียาอายุวัฒนะอยู่นะคะ ใครจะเก็บยาอายุวัฒนะก็ต้องไปที่ภูเขาซงซานนี่แหละค่ะ ทีเนี้ยก็แปลว่าชาวบ้านเนี่ยนับถือภูเขานี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ถือว่าอะไรมานานแสนนานและจนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่1เนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่พุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาที่ประเทศจีนผ่านเส้นทางการค้าผ่านอะไร มันก็เริ่มมีพระในพุทธศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นในดินแดนที่เป็นประเทศจีนปัจจุบันใช่ไหมคะแล้วพระเหล่านั้นจะไปอยู่ที่ไหนถ้าไม่ใช่ที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเริ่มมีพระเนี่ยเข้าไปตั้งวัดอยู่ตามยอดต่างๆ บริเวณเทือกเขาที่สลับซับซ้อนของภูเขาซงซานนะคะ แต่ว่าวัดเส้าหลินเนี่ยนะคะมาสร้างเอาปลายศตวรรษที่ 5 แล้วค่ะในคริสต์ศักราชที่ 495 นะคะ ตอนนั้นเนี่ยมีภิกษุเดินทางจากอินเดียมาเผยแผ่ศาสนาที่จีนใช่ไหมหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์ปาถัวหรือว่าพระภัทระนั่นเองค่ะ เดินทางเข้ามาเนี่ยตอนนั้นจีนแบ่งเป็นราชวงศ์เหนือใต้นะคะ ท่านก็เดินทางเข้ามาที่ราชวงศ์เหนือเพื่อมาเผยแผ่การนับถือพุทธแบบการเข้าฌานอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยพอท่านเข้ามาเนี่ยนะคะฮ่องเต้เซี่ยวเหวินตี้แห่งราชวงศ์เหนือก็เลยบอกว่าให้สร้างวัดเพื่อให้เป็นที่ทำสมาธิของพระภิกษุนะคะ ก็เลยเกิดมาเป็นวัดเส้าหลินค่ะ ซึ่งคำว่าเส้าหลินเนี่ยนะคะเส้าคำนี้หมายถึงยอดเขาส่วนหลินหมายถึงป่าค่ะ แปลว่าวัดที่อยู่ในป่าที่ยอดเขาอะไรอย่างนี้เลยแหละ ตอนที่ตั้งวัดขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็เป็นวัดธรรมดาทั่วไปไม่ได้โด่งดังอะไรค่ะจนกระทั่งมีพระรูปหนึ่งเดินทางเข้ามาและพระรูปนี้จะมาเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่2ที่ทำให้วัดเส้าหลินดังเป็นพลุแตกเลยค่ะ พระรูปนี้นะคะก็คือปรมาจารย์ตักหมอนั่นเอง ถ้าใครเคยอ่านมังกรหยกเคยอ่านฟงอินเคยอ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วมันไปเกี่ยวข้องกับเส้าหลินเนี่ยต้องเคยได้ยินชื่อของปรมาจารย์ตักมอตักมอโจ ซือหรือแม้แต่พระโพธิธรรมแน่ๆนะคะ ปรมาจารย์ตักมอเนี่ยนะคะมีชื่อในภาษาจีนกลางว่าต้ามอผูถีค่ะ และสำหรับชื่อโพธิธรรมเนี่ยเป็นชื่อภาษาสันสกฤตของท่านนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วท่านไม่ใช่คนจีนค่ะ แต่ท่านเป็นคนอินเดียนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ท่านเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะ ท่านเป็นลูกคนที่ 3 ของกษัตริย์แห่งแคว้นคันธารราชที่อินเดียนะคะ ซึ่งแคว้นตรงนั้นเราก็รู้ว่าเป็นแคว้นที่มีอะไร มีเมืองตักกศิลาอยู่เป็นศูนย์รวมวิชาความรู้อะไรต่างๆ เจ้าชายอินเดียทั้งหลายเขาก็ต้องไปเรียนวิชาความรู้ที่แคว้นตักกศิลากันใช่ไหมแล้วแคว้นคันธารราชยังเป็นแบบแหล่งเกิดพระพุทธรูปเป็นอะไรอีก ดังนั้นนี่คือหนึ่งในศูนย์กลางพุทธศาสนาที่แบบโด่งดังและมีชื่อเสียงเลยนะคะ แปลว่าด้วยบริบทสังคมอะไรต่างๆในยุคนั้นเนี่ยก็จะบ่มเพาะท่านมาตั้งแต่เด็กแหละให้ท่านเป็นคนที่ศรัทธาในพุทธศาสนา แล้วก็เป็นพุทธศาสนาสายแบบการเข้าฌานทีเนี้ยพอเกิดเหตุการณ์ที่พ่อท่านเนี่ยสวรรคตท่านก็เลยตัดสินใจสละทุกสิ่งอย่างแล้วก็ออกบวชค่ะ ทีเนี้ยสมัยนั้นมันก็มีหลายนิกายใช่ปะนิกายที่ท่านเลือกบวชเนี่ยคือนิกายเซนนะคะ ซึ่งนิกายเซนเนี่ยเป็นนิกายที่เขาเชื่อกันว่าสืบทอดมาจากพระมหากัสสปะตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะ และคนที่บวชให้ท่านเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบสังฆราชของนิกายเซนในอินเดียเลยก็คือแบบโอ้โหใกล้แหล่งความรู้มากค่ะ ปรากฏว่าท่านเนี่ยก็ออกบวชแล้วก็ศึกษาพุทธศาสนานิกายเซนอะไรจนแตกฉาน แล้วก็ออกเดินทางมาที่ดินแดนที่เป็นบริเวณจีนปัจจุบันเนี่ยเพื่อจะมาเผยแผ่ศาสนานี่แหละค่ะ ปรากฏว่ามาถึงพื้นที่ของราชวงศ์ใต้ท่านได้มีโอกาสไปเจอกับฮ่องเต้เหลียงอูตี้ของราชวงศ์ใต้นะคุยไปคุยมาเผยแผ่ศาสนานิกายเซนจักรพรรดิไม่ get นะคะ ท่านก็เลยอาจาริกขึ้นเหนือมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอวัดเส้าหลินนี่แหละ ตอนนั้นที่ท่านมาถึงเนี่ยนะคะ วัดเส้าหลินก็สร้างมาแล้วประมาณ 32 ปีค่ะ แต่ก็ยังไม่มีชื่อเสียงนะ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต่อให้มาอยู่ที่วัดเส้าหลินอะไรแล้วเนี่ย คนจีนสมัยนั้นก็เหมือนไม่ get เพราะว่าพุทธศาสนาเฮือกแรกที่เข้ามาจีนเนี่ยนะคะ จะเป็นอีกนิกายนึงเป็นนิกายแบบมหายานอะไรเงี้ย ต้องบอกก่อนว่าพุทธศาสนาจริง ๆ ไม่ได้มีนิกายแค่เถรวาทกับมหายานนะทุกคน มันมีนิกายต่างๆ อีกมากมาย ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะคุยกัน แต่เอาว่าแต่ละนิกายเนี่ยโดยเฉพาะในจีนคือมีเยอะมาก เขาเชื่อไม่เหมือนกัน ทีเนี้ยมหายานที่เข้ามาในจีนยุคแรกๆเนี่ยอุดมการณ์โพธิสัตว์ประมาณว่าทุกคนด้วยวิธีไหนก็ตามเราสามารถบรรลุได้ เอาว่าเชื่อเรื่องมหายาน เชื่อเรื่องว่ามีวิธีหลากหลายในการไปถึงนิพพานได้นะคะ ซึ่งมหายานตอนนั้นน่ะเขาจะเชื่ออะไรที่แตกต่างแบบแตกต่างมากๆ โดยเฉพาะฝั่งเถรวาทเราเนี่ยจะแตกต่างมากแบบที่เราอาจจะไม่ get เลยว่าเป็นศาสนาเดียวกันนะคะ แต่เราจะเห็นเยอะในหนังจีนนะมหายานเนี่ยเขาจะเชื่อเรื่องพระโพธิสัตว์ ประมาณว่าถ้าคนเราสวดภาวนาอมิตภะอมิตภะไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ไปอยู่ในดินแดนพุทธเกษตรในดินแดนสุขาวดี แปลว่าเรายังไปไม่ถึงนิพพาน แต่ว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยเมตตาเราทำให้เราไม่ต้องเข้าไปอยู่ในสังสารวัฏไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ หรือพุทธอีกสายหนึ่งในสมัยนั้นที่แบบอยู่ในจีนเนี่ยนะก็จะเป็นพุทธสายแบบฮวาเอียนจง ซึ่งถ้าเป็นภาษาสันสกฤตเขาจะเรียกว่าอวตังสุกะค่ะ เป็นศาสนาพุทธที่แบบมีความเอาลัทธิเต๋าเข้ามาปน แล้วก็จะเชื่อว่าสภาวะทั้งหลายเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่เรายังไม่สามารถเห็นความว่างเปล่านั้น เพราะว่าเรายังเป็นปุถุชนอยู่ อันนี้คือสิ่งที่เขาเชื่อกันอยู่ในจีนยุคนั้น ปรากฏว่าสิ่งที่อาจารย์ตักมอเข้ามาเป็นอีกนิกายนึงนะคะ เป็นนิกายฉานหรือนิกายเซน คือเซนนี่เป็นชื่อฝั่งญี่ปุ่นนะ ตอนที่มันแพร่ไปที่ญี่ปุ่นแล้ว แต่เราคุ้นกว่าดังนั้นขอเรียกเซนแล้วกัน ซึ่งมันคือคำว่าฌานในภาษาบาลีนั่นแหละ แปลว่านี่เป็นพุทธศาสนาสายที่เน้นการปฏิบัติ เน้นการเพ่งสมาธิ เป็นการฝึกจิตรูปแบบหนึ่งที่ถ้าเรานั่งสมาธิไปเรื่อยๆหรือว่ามีสมาธิฝึกสมาธิฝึกจิตไปเรื่อยๆมันจะถึงจุดหนึ่งที่แบบเหมือนบรรลุอะแบบเปาะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์คล้ายๆตอนที่วิวเล่าถึงอีคิวซังอะว่าท่านนั่งมองเรือลอยไปลอยมาอยู่แล้วก็แบบเปาะอ๋อบรรลุแล้วนั่นแหละค่ะอันนี้คือนิกายเดียวกันนะคะทีเนี้ยประเด็นก็คือนิกายเนี้ยตอนที่เข้ามาที่จีนยุคนั้นนึกสภาพจีนเขายังพระโพธิสัตว์ยังดินแดนสุขาวดีกันอยู่เลยอะพอเจอนิกายนี้เข้าไปคือไม่มีใคร get ทุกคนแบบล้ำมากนี่คืออะไรไม่เข้าใจเพราะว่าเขาเน้นความเชื่อกันอยู่ไงไม่ได้เน้นการปฏิบัตินะคะดังนั้นพระโพธิธรรมเข้ามาแรกๆเนี่ยนอกจากจะคุยกับจักรพรรดิไม่รู้เรื่องแล้วก็คุยกับคนจีนไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยเหมือนกันแหละแรกๆก็เลยมีตำนานว่าท่านถึงขั้นแบบไปนั่งสมาธิหันเข้าผนังถ้ำ9ปีเลยนะซึ่งจุดเนี้ยนิยายกำลังภายในชอบเอาไปเล่นใช่ป่ะที่บอกว่าท่านนั่งสมาธิหันเข้าผนังถ้ำไม่กินไม่นอนไม่อะไรอยู่9ปีนะคะส่วนถ้าเป็นตำนานฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็จะบอกว่าท่านโพธิธรรมเนี่ยนั่งจนแขนหลุดออกจากตัวขาหลุดออกจากตัวกลายเป็นแบบที่มาของตุ๊กตาดารุมะทุกคนเหมือนที่บิวเคยเล่าไว้ตอนที่พาไปวัดที่แบบเต็มไปด้วยตุ๊กตาดารุมะนะคะสามารถไปฟังตรงนั้นได้แต่ใดๆก็ตามกลับมาที่อาจารย์ตักมอต่อนะอาจารย์ตักมอก็คือไม่รู้ว่าสรุปได้นั่ง9ปีจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ตำนานนะแต่พอหลังจากนั่งสมาธิเสร็จหรือว่าไม่ได้นั่งก็ตามเนี่ยก็ต้องมีการมาสอนพวกแบบพุทธศาสนานิกายฌานเนี่ยให้กับพระรูปอื่นๆในวัดที่เส้าหลินใช่ไหมเนื่องจากพระเนี่ยไม่เคยเน้นปฏิบัติมาก่อนเลยจะนั่งสมาธินานๆก็นั่งไม่ได้คือคงทั้งแบบสมาธิแตกซ่านแล้วขาก็คงยึดด้วยอะไรด้วยเนี่ยอาจารย์ตักมอก็เลยต้องหาวิธีใหม่ว่าเอ้ยทำยังไงดีเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีสมาธิได้นานๆนะปรากฏว่าแถวภูเขาตรงนั้นน่ะมันมีคนเหมือนแบบฝึกวิทยายุทธอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้เป็นระบบไม่ได้เป็นอะไรคือมันเป็นป่าดังนั้นมันก็มีการแบบว่าทำท่าต่อสู้อยู่แล้วอะไรอยู่แล้วท่านก็เลยเอาพวกวิทยายุทธเหล่านี้มาประยุกต์นะคะให้เป็นท่าออกกำลังกายยืดเส้นเพื่อที่ว่าจะได้ให้พระรุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถนั่งสมาธิได้นานๆนั่นเองค่ะวัดเส้าหลินก็เลยมีชื่อเสียงทั้งในทางธรรมะแล้วก็ในทางวิทยายุทธตั้งแต่นั้นมานะคะแล้วชื่อของพระอาจารย์ตักมอก็เลยติดแบบติดไปเลยเวลาคนพูดถึงเส้าหลินเส้าหลินก็จะนึกถึงอาจารย์ตักมอค่ะไม่ได้มีใครไปนึกถึงเจ้าอาวาสรูปแรกเท่าไหร่นะคะทีนี้ถามว่าอ้าวแล้ววรยุทธ์ของวัดเส้าหลินเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็มีการสันนิษฐานกันเหมือนกันซึ่งเป็นข้อสันนิษฐานจากนักวิชาการตะวันตกย้ำอีกครั้งว่าสันนิษฐานว่าศิลปะการป้องกันตัวของชาติอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบฟันโชกอัดเข้าไปตรงๆหรืออะไรนะคะในขณะที่ของจีนเนี่ยถ้าเราไปดูมันจะมีการร่ายรำอยู่ในนั้นด้วยเขาบอกว่ามันน่าจะพัฒนามาจากการร่ายรำแบบโบราณแหละเสร็จแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามีการเอาปรัชญาศาสนาอะไรไปผสมนะคะเช่นถ้าสมมติไปผสมกับลัทธิเต๋าอาจจะออกมาเป็นไทเก๊กแบบทางมวยบูตึงทางอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเอาพุทธศาสนาไปปนด้วยเนี่ยนะก็จะออกมาเป็นทางวูซูหรือว่ากังฟูนะคะทีนี้ฝั่งเส้าหลินคือกังฟูนะคะซึ่งมันน่าจะมีอยู่แล้วดินแดนแบบบริเวณแถวๆนั้นแหละแต่พอปรมาจารย์ตักมอเข้ามาเนี่ยนะคะก็มาเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนอะไรของกังฟูให้เป็นแบบอีกเลเวลนึงไปเลยค่ะเพราะว่าบริเวณภูเขาซงซานเนี่ยเป็นบริเวณที่เป็นป่าใช่ปะดังนั้นมันจะมีสัตว์ร้ายมีอะไรอยู่เต็มไปหมดนะคะคนก็ต้องป้องกันตัวอยู่แล้วแหละก็คือน่าจะมีกังฟูอยู่บริเวณนั้นนะแต่ว่าพออาจารย์ตักมอเข้ามาเนี่ยก็พัฒนากังฟูตรงนั้นโดยเอาท่าทางมาจากสัตว์ร้ายต่างๆค่ะเป็นการเรียนท่าทางของสัตว์ต่างๆที่เรียกว่าอู่ซิงกังฟูค่ะอู่คือ5นะคะ ซึ่งสัตว์ 5 ตัวนั้นคืออะไร กระเรียนขาว งู เสือโคร่ง เสือดาว ตัวสุดท้ายก็จะต้องเป็นมังกรนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่า 5 ตัวนี้ไม่มีแพนด้าอยู่นะทุกคน แพนด้าไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ ไม่สามารถร่ายรำกังฟูได้นะคะ อันนั้นให้คุณโพเขาเป็นข้อยกเว้นไปแล้วกันนะ ทีนี้ถามว่าเรื่องสัตว์ 5 ตัวนั้นอาจารย์ตักมอเป็นคนคิดจริงไหม ก็ต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือในบันทึกเนี่ยบันทึกเอาไว้แค่ว่าอาจารย์ตักมอมีการดัดแปลงท่าจากสัตว์ต่างๆ ออกมากลายเป็นแบบว่ากังฟงกังฟูอะไรนะคะ เนื่องจากเวลาของอาจารย์ตักมอกับเวลาของเราเนี่ยผ่านมานานมากแล้ว ดังนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตรงนั้นเป็นใครบันทึกยุคหลังหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงอะนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจารย์ตักมอเนี่ยสอนเอาไว้เยอะมากค่ะทุกคน สอนนู่นสอนนี่สอนนั่นท่านั้นท่านี้ จนกระทั่งเวลาผ่านไปเนี่ยก็มีคนเอาพวกแบบคำสอนต่างๆ หรือท่าต่างๆของอาจารย์ตักมอเนี่ยมารวบรวมเป็นคัมภีร์เป็นอะไร ก็จะได้ออกมาเป็นคัมภีร์3เล่มด้วยกันนะคะ ซึ่งคัมภีร์นี้มีจริงนะทุกคน แต่ว่าฝึกแล้วออกมาได้เป็นแบบในกำลังภายในหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงนะ แต่เราจะได้ยินคัมภีร์พวกนี้ในพวกหนังจีนกำลังภายในเยอะมาก เล่มแรกเนี่ยนะคะก็คือ 18 ฝ่ามืออรหันต์ค่ะ ซึ่ง 18 ฝ่ามืออรหันต์เองเนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 ท่อนค่ะ คือท่อนบนกับท่อนล่างนะ ท่อนบนเนี่ยนะคะก็จะเป็นการต่อสู้อะไรก็ตามที่แบบใช้ร่างกายเป็นหลักไม่ได้เน้นใช้อาวุธไม่ได้เน้นใช้อะไรนะ ซึ่งไอ้ท่อนบนเนี่ยนะก็จะมีคนพัฒนาต่อไปอีกนะคะ เป็นเส้าหลิน 72 กระบวนท่า เช่นท่าหักกระดูกท่าจี้จุดอะไรเงี้ยที่เราเคยได้ยินกันนะคะ ส่วนท่อนล่างนี่เน้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเอาแบบตามนิยายทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะบอกว่าท่อนล่างเนี่ยเป็นวิชาต้องห้าม เป็นวิชามารเป็นวิชาที่อาจารย์ตักมอไม่ให้เรียนนะ เพราะว่ามีคนเอาไปใช้ในทางที่ผิดอาจารย์ตักมอเลยยึดเอาไว้ แต่ว่าพอหลังจากท่านมรณภาพไปก็มีคนเอาไปคัดลอกต่ออะไรต่อนะคะ แต่ย้ำอีกครั้งว่าอันนี้นิยายนะ ดังนั้นของจริงเขียนอะไรเราไม่รู้เหมือนกันค่ะ ซึ่งตัวคัมภีร์ท่อนล่างเนี่ยก็คือไม่ได้มีชื่อไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นในประวัติศาสตร์นะ แต่ว่ากิมย้งเนี่ยเอาไปแต่งต่อนะคะ กลายเป็นคัมภีร์เก้าสุริยันคัมภีร์กักเอียงอะไรก็ว่ากันไปที่แบบมีคนแย่งชิงกันแปะไว้ก่อนถ้าใครงงว่าสรุปอันนี้นิยายหรือของจริงกันแน่ฟังต่อไปเดี๋ยวจะเข้าใจนะ ส่วนคัมภีร์อีก2ฉบับเนี่ยนะคะ ก็จะมีคัมภีร์ล้างไขกระดูกค่ะที่เป็นการฝึกแบบตามวิถีทางลมปราณก่อนกำเนิดแล้วอาจารย์ตักมอเนี่ยนะคือถ่ายทอดให้กับสมณะหุ้ยเขอที่เป็นเหมือนศิษย์เอกนะคะคือวิชามันคงยากอะก็คือไม่ได้ถ่ายทอดให้กับคนทั่วไปค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นค่ะที่เกี่ยวข้องกับการฝึกกระดูกแล้วก็ฝึกเส้นเอ็นให้แข็งแรงนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการฝึกตามวิถีลมปราณกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยวิชาเนี้ยก็จะถ่ายทอดให้กับเหล่าศิษย์เส้าหลินทั้งหลายแล้วก็ถ่ายทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งทั้ง3คัมภีร์นะที่พูดไปเนี่ยเหมือนกับอาจารย์ตักมอก็สอนนู่นสอนนี่ไปเรื่อยแล้วก็มีคนเอามารวมเป็นคัมภีร์อะแล้วเวลามันผ่านมานานมากตั้งแต่สมัยอาจารย์ตักมอศตวรรษที่6กับทุกคนมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นมันเป็นการถ่ายทอดเป็นการฝึกต่อๆกันมา เราก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ตักมอคิดอะไรไว้แค่ไหนอะไรยังไง มีใครมาคิดเพิ่มมีใครมาเสริมมีอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง แล้วไอ้ตอนรวมคัมภีร์เนี่ยรวมกันสมัยไหนหรืออะไรยังไง ดังนั้นพูดง่ายๆก็คือไม่รู้จ้าทั้งหมดนี้ถามว่ามันมีมาถึงทุกวันนี้ไหมมีคนพูดชื่อไหมมี แล้วมีการเอาไปแต่งเป็นนิยายเพิ่มไหมมี แล้วไม่ใช่แค่นิยายสมัยปัจจุบันแต่นิยายสมัยเก่าก็มีคนแต่งเหมือนกัน ดังนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าเส้าหลินเนี่ยสมัยนั้นสอนอะไรอาจารย์ตักมอคิดแค่ไหน แต่ถ้าถามว่าเส้าหลินฝึกอะไรกันทุกวันนี้ก็ฝึกกังฟูนั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นเรื่องแบบการฝึกสมาธิฝึกควบคุมตัวเองนะคะซึ่งบางคนก็จะบอกว่าถ้าสืบย้อนไปเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับลมปราณเกี่ยวกับชี่เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นเรื่องของศิษย์เส้าหลินแล้วกันเราไม่ไปเจาะลึกตรงนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้รู้อะไรมากมายนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครเคยฝึกศาสตร์นี้แล้วรู้มากกว่าวิวก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะแต่เอาเท่าที่วิวอ้างอิงมาข้างล่างเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้ค่ะแต่ทีเนี้ยถ้าเราพูดถึงประวัติศาสตร์ของวัดเส้าหลินต่อเนี่ยนะคะจากการจัดการอะไรต่างๆของพระอาจารย์ตักมอเนี่ยก็ทำให้ทุกอย่างมันเป็นระบบระเบียบแล้วก็มีแบบวิทยายุทธมีอะไรจริงจังขึ้นมาไงซึ่งเหล่านี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะมันก็จะพัฒนามาเป็นชี่กงหรือว่าพวกแบบการจัดการพลังปราณชี่อะไรซึ่งมันก็กลายไปเป็นพื้นฐานของท่ากายบริหารแล้วก็พวกแพทย์แผนจีนทางเลือกอะไรมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปพูดถึงประวัติศาสตร์ของวัดเส้าหลินเนี่ยจากการที่พระอาจารย์ตักมอมาพัฒนามาอะไรมันทำให้เทคนิคการฝึกสมาธิประกอบกับการออกกำลังกายเนี่ยมันเหมือนผสานรวมกันแล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของวัดเส้าหลินค่ะจนกระทั่งวัดเส้าหลินเนี่ยก็มีลูกศิษย์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพระที่มาบวชอยู่ที่วัดยาวๆไปเลยหรือว่าจะเป็นชีเป็นชาวบ้านธรรมดาที่มาฝากตัวอยู่กับวัดหลังจากนั้นเขาก็มีการส่งต่อสืบต่อกันมาเรื่อยๆนะคะประเด็นก็คือหลายต่อหลายคนที่เป็นลูกศิษย์วัดเส้าหลินเนี่ยก็ไปมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์จีนค่ะซึ่งการที่ลูกศิษย์ไปมีชื่อเสียงแล้วบอกว่าเรียนมาจากวัดเส้าหลินนี่แหละก็เลยทำให้วัดเส้าหลินเนี่ยมีชื่อมากขึ้นเรื่อยๆนะคะยกตัวอย่างเช่นตอนที่พระเจ้าถังเกาจู่กำลังจะตั้งราชวงศ์ถังเนี่ยตอนนั้นน่ะมันก็ตาม step จีนนะทุกคนมันต้องรวมแล้วแยกรวมแล้วแยกเหมือนกับที่เราเล่ามาใช่ปะทีเนี้ยช่วงเวลานั้นมันกำลังแยกกันอยู่ก่อนที่พระเจ้าถังเกาจู่จะมารวบแล้วก็ตั้งราชวงศ์ถังนะคะปรากฏว่ามีพระรูปนึงนะคะชื่อว่าพระฐานจงหรือว่าเฟิงฐานจงเนี่ยก็ไปจับกลุ่มกับพระทั้งหมด12รูปนะคะแล้วก็ไปช่วยจับกลุ่มไปช่วยจัดการกับพวกที่ต่อต้านการตั้งราชวงศ์ถังค่ะแล้วในเหตุการณ์ตอนที่พระไปช่วยไปอะไรเนี่ยมีท่านอ๋องคนนึงเห็นดูด้วยคือจินอ๋องแล้วจินอ๋องเนี่ยนะคะก็ได้ขึ้นปกครองเป็นฮ่องเต้องค์ถัดไปค่ะนั่นก็คือพระเจ้าถังไท่จงนั่นเองคนที่วิวเคยพูดถึงบ่อยๆนั่นแหละคนที่เป็นสามีคนแรกของปูเช็คเทียนนะคะดังนั้นพอขึ้นปกครองเป็นถังไท่จงปุ๊บเขาก็ระลึกถึงแบบความดีความชอบอันใหญ่หลวงของพระฐานจงนั้นเขาก็เลยตั้งพระฐานจงเนี่ยขึ้นเป็นขุนพลพระนักรบแล้วก็พระราชทานที่ดินไปให้เลย40ไร่ในยุคนี้เนี่ยนะคะก็มีการอนุญาตให้พระวัดเส้าหลินเนี่ยงดเว้นวินัยบางอย่างยกตัวอย่างเช่นมีการจับอาวุธได้ฝึกอาวุธได้กินเนื้อสัตว์ได้ให้ฆ่าสัตว์ได้แล้วยุคนี้นี่แหละค่ะก็เลยทำให้การต่อสู้มือเปล่าแบบเส้าหลินเนี่ยเริ่มไปผสานกับการใช้อาวุธเรียบร้อยแล้วนะคะและยังไม่พอยังทำให้ชื่อเสียงของวัดเส้าหลินเนี่ยแบบขจรกระจายไปยิ่งขึ้นแล้วคิดดูว่าด้วยการสนับสนุนแบบเป็นจริงเป็นจังของพระเจ้าถังไท่จงเนี่ยก็เลยทำให้เกิดแบบกองทัพพระนักรบจริงจังมากมีคนในกองทัพประมาณแบบ 2,000 คนนะคะอารมณ์ก็จะประมาณแบบยามศึกเราศึกไปรบนะคะส่วนยามสงบเราก็กลับมาบวชใหม่ก็จะวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะพูดง่ายๆยุคนี้เป็นยุคที่วัดเส้าหลินเฟื่องฟู มากๆในเชิงกังฟูนะคะส่วนในเชิงพระธรรมวินัยก็คือ bye bye จ้าแล้วความรุ่งเรืองของวัดในยุคนี้ก็คือรุ่งเรืองถึงขนาดที่มีการแตกวัดออกเป็นอีกวัดหนึ่งเลยคือวัดเส้าหลินใต้นะคะซึ่งการตั้งวัดเส้าหลินใต้เนี่ยก็มีคนเล่าเป็นตำนานแบบ2ตำนานแยกกันนะคะเรื่องแรกเนี่ยก็จะเล่าถึงพระ2รูปนะคะที่อยู่ในชุดที่แบบไปช่วยก่อตั้งราชวงศ์ถังอะไรเนี่ยนะมันเกิดเหตุการณ์แบบโจรสลัดบุกที่ทางเจียงหนานซึ่งอยู่ภาคใต้นะคะก็ได้รวบรวมพระทั้งหมด500รูปแล้วก็ลงใต้ไปปราบโจรค่ะปรากฏว่าพอปราบได้พระเจ้าถังไท่จงก็เลยอนุญาตให้ตั้งวัดสาขาขึ้นบริเวณเจียงหนานนะคะแต่เรื่องนี้ก็แอบแปลกๆนิดนึงเพราะว่าบริเวณเจียงหนานเนี่ยเป็นบริเวณที่มีแต่แม่น้ำไม่ได้มีทะเลดังนั้นก็งงๆหน่อยว่าเอ๊ะโจรสลัดนี่โจรสลัดแบบไหนกันแน่อะไรอย่างนี้นะส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในมณฑลฮกเกี้ยนแล้วก็เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงด้วยค่ะบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันมีพระนักรบกลุ่มนึงซึ่งก็ฝึกมาจากวัดเส้าหลินวัดอะไรนี่แหละได้ไปต่อสู้กับโจรสลัดแต่เป็นโจรสลัดญี่ปุ่นนะคะที่บริเวณชายทะเลตรงฮกเกี้ยนค่ะทีนี้ก็มีพระจากวัดเส้าหลินไปช่วยต่อสู้กับโจรสลัดไปช่วยคนไปช่วยอะไรจนมรณะไปหลายสิบรูปนะคะก็ทำให้ประชาชนตรงนั้นน่ะรู้สึกแบบโหรู้สึกเป็นบุญคุณมากอะไรมากสุดท้ายก็เลยมีการก่อตั้งวัดสาขาขึ้นมาเป็นวัดเส้าหลินใต้ค่ะเรื่องนี้ก็แอบจะตรงกับแบบภูมิประเทศนิดนึงเพราะว่าตรงฮกเกี้ยนก็มีทะเลจริงๆแล้วก็มีพวกโจรสลัดญี่ปุ่นเนี่ยมาปล้นคนจริงๆนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่า2เรื่องนี้จริงไม่จริงอะไรยังไงแต่สิ่งที่รู้ก็คือตอนนี้ชัดเลยว่าวัดเส้าหลินมีชื่อเสียงในด้านกังฟูมากกว่าในด้านธรรมะแล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นศิษย์ของวัดเส้าหลินเนี่ยไปปรากฏตัวตามประวัติศาสตร์จีนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นเต็มไปหมดยกตัวอย่างเช่นเย่เฟยนะคะที่เป็นแม่ทัพคนสำคัญของจีนในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้เนี่ยในช่วงที่แบบปราบกบฏรุกรานจากชนกลุ่มน้อยจากอะไรคนนี้ก็ว่ากันว่าเป็นศิษย์ของวัดเส้าหลินก็จะมีแบบนี้ปรากฏอยู่ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้เต็มไปหมดยกตัวอย่างไม่หมดนะแต่ใดๆก็ตามจากสิ่งนี้มันทำให้ราชสำนักจีนเริ่มรู้สึกว่าวัดเส้าหลินน่ากลัวค่ะเพราะว่านี่คือแบบแหล่งฝึกวรยุทธ์ที่ใหญ่มากแล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางการอ่ะมันเป็นวัดอ่ะทุกคนแล้วถ้าสมมติว่าเส้าหลินเกิดแบบอยากกบฏขึ้นมาอันนี้ก็คือกบฏได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่ามีขุมกำลังมีอะไรของตัวเองนะคะคือถึงภาพรวมเนี่ยเส้าหลินจะให้ความร่วมมือกับทางการมาตลอดแต่คอนเซปต์จีนสมัยก่อนมันไม่ได้ไงมันมีคนมีกองกำลังติดอาวุธที่ไม่ใช่ทางการไม่ได้ดังนั้นทางการก็มีความพยายามจะปราบเส้าหลินแบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆแหละจนกระทั่งวาร์ปมาในสมัยราชวงศ์ชิงนะคะจักรพรรดิยงเจิ้งเนี่ยทะเลาะกับวัดเส้าหลินแรงมากค่ะเพราะว่าวัดเส้าหลินเขามีนโยบายต้านชิงกู้หมิงไงทุกคนคือชิงมันเป็นชาวแมนจูมันไม่ใช่ชาวฮั่นนึกออกปะแล้ววัดเส้าหลินมันตั้งมาในสมัยแบบราชวงศ์ที่เป็นชาวฮั่นเป็นอะไรดังนั้นวัดเส้าหลินนะคะก็เลยถูกทหารของทางการเนี่ยบุกเข้าไปทำลายวัดยับเลยทุกคนแล้วก็ถูกสั่งว่าห้ามฝึกวรยุทธ์แล้วจ้าซึ่งก็เลยทำให้วัดเส้าหลินเนี่ยเหมือนสูญหายไปจากประวัติศาสตร์จีนในที่สุดนะคะแต่นักวิชาการหลายคนโดยเฉพาะนักวิชาการตะวันตกเนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้อาจจะแบบไม่ได้มีมูลความจริงขนาดนั้นน่ะคือโอเคราชสำนักอาจจะขัดแย้งกับวัดเส้าหลินจริงอะไรจริงแต่คงไม่ได้ถึงขั้นบุกไปเผาวัดไปทำลายวัดอะไรขนาดนั้นหรอกมั้งวัดเส้าหลินอาจจะเสื่อมไปเองเพราะว่าเทคโนโลยีการต่อสู้มันเปลี่ยนไปแล้วคือในสมัยราชวงศ์ชิงเราอาจจะรู้สึกว่ามันนานนะแต่มันไม่ได้นานขนาดนั้นมันเป็นยุคที่เริ่มมีการต่อสู้แบบสมัยใหม่ม มากๆแล้วอะถ้าเราไปนึกถึงปลายราชวงศ์ชิงคือแบบซูสีไทเฮาอะไรฝรั่งคือมีปืนเข้ามามีอะไรจริงจังแล้วนะคะดังนั้นหมัดมวยเส้าหลินก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นเมื่อเจอกับอีกฝ่ายที่แบบมีปืนใหญ่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยมาเรียนกับวัดเส้าหลินน้อยลงมีคนสนใจเรียนหมัดมวยเส้าหลินน้อยลงสุดท้ายวัดก็แบบเหมือนค่อยๆเสื่อมไปเองนะคะแต่ประเด็นก็คือถ้าเราไปยึดจากตำนานการเผาวัดเส้าหลินการอะไรเนี่ยคือเขาบอกว่าหลังจากวัดเผาเนี่ยนะก็มีศิษย์เนี่ยหนีออกมาได้ทั้งหมด5คนนะคะเป็นปรมาจารย์ทั้ง5หนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะเป็นแม่ชีชื่อว่าแม่ชีอือหมุยค่ะซึ่งหนีไปกบดานในป่านะแล้วก็แบบอุ๊ยเห็นท่าทางของสัตว์อีกแล้วเห็นแบบอุ๊ยสัตว์ร้ายนู่นนี่นั่นก็เลยเอามวยของเส้าหลินเนี่ยไปผสมกับท่าทางของสัตว์แล้วเกิดเป็นแบบหมัดมวยชนิดใหม่ที่ชื่อว่ามวยหยงชุนนะคะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นแบบหมัดมวยชนิดใหม่เลยที่เขาไปสอนชาวบ้านให้ป้องกันตัวให้อะไรค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตำนานเนี้ยมีจริงไหมอะไรไหมแต่สิ่งที่เรารู้คือมวยหยงชุนเนี่ยมีจริงๆแล้วคนหนึ่งที่ทำให้มวยหยงชุนดังเลยนะคือปรมาจารย์ยิปมันนั่นเองนะคะปรมาจารย์ยิปมันเนี่ยสอนมวยหยงชุนนะคะแล้วก็คือถ้าใครคุ้นกับชื่อยิปมันแต่นึกไม่ออกเขาคือคนที่ดอนนี่เยนเล่นเป็นปรมาจารย์ยิปมันคนนั้นนี่แหละซึ่งหนึ่งในศิษย์ของสำนักยิปมันก็คือบรูซลีที่เอาแบบมวยหยงชุนไปเผยแพร่ให้ดังทั่วโลกต่ออีกทีนะดังนั้นก็ต้องบอกว่าหมัดมวยของเส้าหลินเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่ในสมัยปัจจุบันแม้ว่ามันจะเปลี่ยนหน้าตาไปบ้างอะไรบ้างนะคะส่วนถ้าเราพูดถึงตัววัดเส้าหลินเองเนี่ยนะคะโอเคถึงจะแบบมีความเสื่อมความอะไรไปในสมัยราชวงศ์ชิงแต่มันก็ยังพออยู่อะจะมาตายแบบตายไปจริงๆเลยก็คือในช่วงที่จีนเปลี่ยนแปลงการปกครองค่ะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบคอมมิวนิสต์มีการปฏิวัติวัฒนธรรมอะไรต่างๆแน่นอนว่าเส้าหลินที่เป็นวัดไม่เหลือนะคะเพราะว่านี่คือสัญลักษณ์ของโลกเก่าสัญลักษณ์ของการกดขี่สัญลักษณ์ของศาสนาของใดๆก็ต้องโดนทำลายแบบเลิกเลิกเลิกล้มวัดเปลี่ยนใหม่ให้เป็นสถานที่ธรรมดาวัดเส้าหลินก็เลยหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โลกแบบ 100% ตอนนั้นนี่แหละค่ะคำถามก็คือหลายคนที่ไปเที่ยวประเทศจีนตอนนี้ก็ยังบอกว่าอ้าวแต่ฉันยังไปทัวร์จีนแล้วไปเจอวัดเส้าหลินอยู่เลยทำไมถึงมีวัดเส้าหลินแล้วมันยังมีคอร์สแบบให้ไปฝึกมวยจีนฝึกกังฟูฝึกอะไรอยู่เลยไหนบอกว่าหายไปแล้วนี่ไงยังอยู่อันนี้ก็ต้องบอกว่าหลังจากสมัยนั้นนานเลยนะคะมันถึงมีช่วงเวลาที่จีนเนี่ยเหมือนแบบผ่อนปรนความเป็นคอมมิวนิสต์ขึ้นแล้วก็พยายามฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมต่างๆกลับมาวัดเส้าหลินก็เป็นหนึ่งในที่นั้นที่จีนเนี่ยฟื้นฟูกลับมานะคะจนกระทั่งไปได้แบบยูเนสโก World Heritage เป็นอะไรเขาก็เลยเหมือนสร้างวัดกันขึ้นมาใหม่ฟื้นฟูหมัดมวยฟื้นฟูทุกอย่างกลับมาค่ะทำให้ปัจจุบันในจีนเนี่ยมีวัดเส้าหลินถึง3ที่ด้วยกันนะคะก็คือที่ original เลยที่ภูเขาซงซานแล้วก็อีก2ที่เนี่ยก็จะเป็นที่ภูเขาผานซานอันนี้สร้างในสมัยราชวงศ์หยวนที่เนี่ยจะเน้นเรื่องธรรมะแบบธรรมะธรรมะเลยนะคะไม่ค่อยเน้นวิทยายุทธเท่าไหร่และที่สุดท้ายก็คือที่เมืองฉวนโจวอันนี้ก็จะเน้นวิทยายุทธวิทยายุทธเลยไม่ค่อยเน้นธรรมะเท่าไหร่ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับวัดเส้าหลินที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์ไปชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าถามนะคะทุกคนว่าคลิปนี้ทำไมแต่งตัวแค่นี้แค่ครึ่งล่างเอาให้มันพอดีอย่าให้มันแบบว่าแต่งตัวเกินเบอร์อะไรขนาดนั้นเลยเดี๋ยวแบบว่ามันจะเกินไปนะมันก็มีทีมงานของ Point of View ทั้งหลายพูดเหมือนกันว่าหรือเราจะชึบทรงแล้วมีจุดธูปดีแต่เดี๋ยวมันก็จะเยอะเกินเดี๋ยวฟังสาระกันไม่รู้เรื่องนะคะดังนั้นเอาแค่นี้ก่อนมันจะได้ทั้งสาระและสนุกพอๆกันด้วยเดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปตลกไปค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ